I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ไม่ใช่ใบแดงแฮร์รี่เคนยันเข้าปะทะโรเบอร์สันขาวสะอาด ยืนยันหนักแน่น แฮร์รี่เคนนะครับกองหน้าทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ยืนยันหนักแน่นว่าเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วที่ตนเองไม่โดนไล่ออกในเกมเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูล 2-2 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ 19 ธันวาคม จากจังหวะยันใส่แอนดรูโรเบอร์สัน ดาวยิงทีมชาติอังกฤษนะครับถูกมองว่าสมควรได้ใบแดงก็หาเล่นรุนแรงใส่ในครึ่งแรกใส่กองหลังเรสแวนซีนโรเบอร์สันนะครับแต่ผู้ตัดสินนะครับพอลเทนนี่นะฮะเลือกมอบใบเหลืองให้แทน กระทั่งช่วงท้ายเกมกลายเป็นว่าดาวเตะทีมชาติสกอตแลนด์โรเบอร์สันทีมเยือนนะครับโดนไล่ออกแทน จากจังหวะที่ท่านเปาเปลี่ยนใจชูใบแดงให้ เมื่อพิจารณา VAR แล้วมองว่าโรเบอร์สันเข้าไปรวบเอเมอร์สันรอยัลอย่างน่าเกลียดนะครับ ไม่ มันไม่ใช่ใบแดง มันเป็นการเข้าสกัดที่หนักหน่วง แต่ผมคิดว่าผมชนะการแย่งบอลนั้น แน่นอนว่าผมยังไม่เห็นมันอีกหน เมื่อคุณต้องเล่นกับทีมชั้นยอด และคู่ต่อสู้ต้องการเก็บแต้ม บางครั้งมันก็ต้องเป็นการเข้าสกัดที่รุนแรง พวกเขาเช็คดูแล้ว และเราก็เล่นกันต่อ แอนดี้โรเบอร์สันยืนขึ้นได้ และเขาก็บอกว่านายยันใส่เท้าของฉัน แต่มันเป็นสิ่งที่ VAR เคลียร์กันแล้ว ผมไม่ได้กังวลว่าจะได้ใบแดง บอกกันตามตรง ผมเซอร์ไพรส์ด้วยซ้ำที่ได้ใบเหลืองนะครับ เพราะมันเป็นจังหวะที่ขาวสะอาด ผมไม่ได้เห็นทำอะไรเลย จากนั้นกัปตันทีมไก่เดือทองก็เอ่ยถึงถามว่ามันเป็นเกมที่ดีที่ได้มีส่วนร่วม และผมก็มั่นใจว่ามันเป็นเกมที่ดีต่อการชมเช่นเดียวกัน ทั้งสองทีมมีโอกาสมากมาย เรามีโอกาสที่ชัดเจน ซึ่งต้องบอกตามตรงว่าเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้ รวมแล้วมันเป็นเกมที่ยากในการดวลกับทีมที่ดี ตอนที่เรานำ 1-0 เรามีโอกาสที่ชัดเจนทั้งสองหนซอนนี่พยายามหลอกผู้รักษาประตู และเขาเซฟลูกยิงของเดเลอลี่ได้อย่างยอดเยี่ยม หากเราได้ 2 ประตูนี้ เกมคงจบไปแล้ว คุณต้องคว้าโอกาสให้ได้เมื่อคุณเล่นกับทีมที่ดี เรามีโอกาสมากที่จะชนะเกมนี้ รวมแล้วผมคิดว่ามันเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยม มันเป็นเรื่องที่เยี่ยมที่ทำประตูได้ ผมทำประตูไม่ได้มาระยะหนึ่งแล้ว นับตั้งแต่เกมในบ้านของเราในศึกพรีเมียร์ลีก แต่หากเป็นวันอื่นที่มีโอกาสแบบนี้ ผมน่าจะทำได้สำเร็จ เหลืองยังน้อยไป ขอบอลคาใจแฮร์รี่เคนลอยนวลเสียบหน้าเกียรติใส่โรโบ เดือดหลังเกมสาวกเดอะคัพนะครับและแฟนบอลอีกหลายสโมสรแสดงความไม่เห็นด้วยกับพอลเทนี่ท่านเป่าเลือดพอดีที่ไม่ยอมไล่แฮร์รี่เคนออกนะครับทั้งที่เจตนาพุ่งเสียบอย่างน่าเกลียดใส่แอนดรูโรเบอร์สันระหว่างเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษลิเวอร์พูลบุกเสมอสเปอร์สุดมันเกมลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ แฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลแสดงความไม่พอใจอย่างแรงหลังแฮร์รี่เคนกองหน้าทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์ไม่โดนไล่ออกทั้งที่เสียบสกัดอย่างน่าเกลียดใส่แอนดรูโรเบิร์ตสันในครึ่งแรกแมตช์ที่หงส์แดงเสมอกับกาเดียทอง 2-2 ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับโดยเหตุการณ์ดังกล่าวมันเกิดขึ้นในนาทีที่ 20 นะครับเมื่อแฮร์รี่เคนเจตนาเปิดปุ่มสตั๊ดพุ่งเข้าใส่โรเบิร์ตสันโดยที่ไม่โดนบอลแม้แต่นิดเดียวอย่างไรก็ตามพอเทนี่กรรมการเป่าเป็นลูกฟาวล์และให้แค่ใบเหลืองกับแฮร์รี่เคนเท่านั้นเองครับแถมไม่กลับไปเช็ค VAR อีกครั้งด้วยซ้ำนะฮะ โดยหลังจากจังหวะดังกล่าวมีสาวกเดอะค็อปเข้ามาแสดงความคิดเห็นในแพลตฟอร์มทวิตเตอร์มากมายโดยรายแรกระบุว่าให้ตายเถอะแฮร์รี่เคนไม่โดนใบแดงได้ยังไงวะ อีกรายกล่าวว่าแฮร์รี่เคนคนดวนไล่ออกนะเว้ย ขณะเดียวกันครับก็มีแฟนบอลอาร์เซนอลนะฮะที่ไม่ใช่แฟนบอลลิเวอร์พูลนะฮะก็ได้ร่วมไปแสดงความคิดเห็นด้วยนะครับว่าผมเกลียดที่แฮร์รี่เคนมักจะได้รับการผ่อนปรนเพราะเขาเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษถ้าเป็นคนหรือว่าเป็นนักเตะคนอื่นในลีกที่ทำแบบนี้คงโดนใบแดงไปแล้ว2มาตรฐานชัดๆส่วนแฟนบอลอีกรายนะครับก็ทวีตข้อความว่าไม่มีใครเกลียดลิเวอร์พูลเท่ากับผมอีกแล้วแต่ให้ตายสิแฮร์รี่เคนไม่ได้โดนไล่ออกจากจังหวะแบบนี้ได้ยังไงกันวะ ส่วนทางด้านอีกรายก็ระบุว่านักเตะอังกฤษโดยเฉพาะหนุ่มน้อยแฮร์รี่ได้รับการปฏิบัติเป็นพิเศษอีกแล้วการเสียบสกัดแบบนั้นมันน่าเกลียดที่สุดแต่ไม่โดนใบแดง ทั้งนี้นะครับในช่วงนาทีที่ 77 โรเบิร์ตสันไปทำฟาวล์หนักใส่เอเมอร์สันโรยัล โดยตอนแรกเทนี่ควักกระเป๋าแจกใบเหลืองให้กับแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์แต่หลังจากนั้นก็มีการเช็ค VAR ก็เปลี่ยนใจจากใบเหลืองนั้นให้เป็นใบแดงโดยตรงนะครับสำหรับกรณีของโรเบิร์ตสันก็ไปเช็ค VAR แต่สำหรับกรณีของแฮร์รี่เคนกลับไม่มีการเช็ค VAR นะฮะ กล้าทำก็กล้ารับโรเบิร์ตสันขอรับผิดชอบทำลิเวอร์พูลหวิดม้วยยืนไก่ยืดอกยอมรับผิดแอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับฟูลแบ็กเลือดวิสกี้ของลิเวอร์พูล ยืดอกยอมรับผิดที่เล่นพลาดจนเป็นเหตุให้โดนไล่ออกส่งผลให้ทัพหงส์แดงที่เหลืออยู่ต้องเล่นเพียงแค่10 คนเท่านั้นนานเกือบ 20 นาทีจนสุดท้ายสามารถแบ่งแต้มกับสเปอร์ได้สำเร็จในเกมลีกนัดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แอนดรูโรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายสายบวกชาวสกอตแลนด์ของลิเวอร์พูลขอแบกรับความรับผิดชอบทั้งหมดเอาไว้แต่เพียงผู้เดียวที่ทำให้หงส์แดงต้องเหนื่อยแทบรักเลือดในเกมบุกเสมอกับท็อตแนมสเปอร์ 2-2 ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ โรโบโชว์ฟอร์มได้เด็ดสลตีเหลือเกินเมื่อเขาเป็นคนแอสซิสต์กับดิโก้โจตัมบงทำประตูตีเสมอ 1-1 จากนั้นตัวเขาก็เป็นคนโขกให้ต้นสกัดขึ้นนำเจ้าบ้าน 2-1 แต่ในนาทีที่ 77 จากการเล่นแบบขาดสติเมื่อไปเตะหนักใส่เอเมอร์สันโรยัลซึ่งตอนแรกโดนใบแคบใบเหลืองเลยครับแต่หลังจากกรรมการเช็ค VAR แล้วจึงเปลี่ยนเป็นใบแดงโรเบิร์ตสันซึ่งกลายเป็นนักเตะคนแรกที่ยิงประตูทำแอสซิสต์และโดนไล่ออกในเกมลีกนับตั้งแต่ที่ อเล็กซานเดอร์มิโตรวิชทำเอาไว้เมื่อเดือนพฤษภาคมในปี 2016 โดยกล่าวว่า ผมขอแบกรับความรับผิดชอบทั้งหมดเมื่อคุณทำในสิ่งที่ผิดและผมต้องยอมรับว่าผมเข้าเสียบสกัดได้แย่มากๆและผิดพลาด ความผิดพลาดของผมมันทำให้พวกเขามีโอกาสที่จะได้ยิงประตูตัดสินเกมมันแย่มากๆบางทีมันคงเป็นเรื่องที่ดีที่ผมจะไม่ออกมาพูดเกี่ยวกับหลายๆสิ่งที่เกิดขึ้นในแมตช์นี้มากไปกว่าการพูดว่าผมภูมิใจมากแค่ไหนกับเพื่อนร่วมทีมทุกคน นอกเหนือจากตัวผมเองผมเพื่อนร่วมทีมทุกคนสร้างผลงานที่น่าเหลือเชื่อในสถานการณ์ที่แสนยากลำบากแรงเชียร์จากแฟนบอลก็สุดยอดในช่วงเวลาที่ย่ำแย่ของเราหวังว่าเราจะได้รับรางวัลด้วยชัยชนะโรเบร์ตสันระบุทิ้งท้าย ก็ขาดสติไปนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะถ้าหากตอนนั้นยังเหลือ คนเท่ากันนะรับรองว่าลิเวอร์พูลอาจจะบี้และเอาประตูได้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับยอมรับผิดก็ให้อภัยกันไป JK ไม่เถียงจังหวะร็อบโบโดนใบแดงแต่งงแฮร์รี่เคนรอดได้ยังไง ซึ่งหลังจากจบเกมแล้วนะครับเจเกนคล็อปนะฮะก็ปรีเข้าไปหาผู้ตัดสินพอลทินนี่เลยนะฮะโดยเจเกนคล็อปของเรานะครับก็เข้าไปพูดกับพอลทินนี่ซึ่งเป็นผู้ตัดสินในเกมนี้หลังจบเกมไปขอเหตุผลนะครับแล้วก็ไปถามว่าทำไมแฮร์รี่เคนไม่โดนใบแดงนะครับกล้องถ่ายทอดสดได้จับภาพของเจเกนคล็อปได้พูดกับพอลทินนี่ไว้ว่าผมไม่มีปัญหากับกรรมการคนไหนทั้งนั้นนอกจากคุณคุณน่ะไม่เคยเล่นฟุตบอล นี่คือวาจาที่เปล่งออกมาใส่พอลเทนนี่ของเจเก้นคล็อปนะครับเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าสมควรโดนใบแดงทั้งคู่นะฮะทั้งร็อบโบแล้วก็ทางฝั่งของแฮร์รี่เคนด้วยนะครับแต่ว่าพอลเทนนี่กลับไม่ไล่แฮร์รี่เคนออกนะครับและไม่ดู VAR ด้วยซ้ำอันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของผู้ตัดสินนะครับแต่ร็อบโบนั้นจังหวะโดนใบแดงก็ชัดเจนนะครับว่าเตะทางด้านหลังด้วยนะฮะแล้วก็เตะแบบขาดสติด้วยครับก็โดนใบแดงอันนี้ก็แฟนฟุตบอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรใน2จังหวะนี้ก็พิมพ์กันมาบอกกันหน่อยนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 20 ธันวาคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ